คือ ตอนวันที่น้องหายเราอยู่ในครัวหลังบ้านเราจะทำกับข้าวที่น้องเล่นอยู่หน้าบ้านกับหมาสองตัวอย่างเงี้ยค่ะคือตอนที่เรานั้นเราก็ได้ยินเสียงน้องอยู่น้องเล่นกับหมาน้องก็หัวเราะอะไรเงี้ยเราก็ได้ยินแต่พอสักพักหนึ่งเราไม่ได้ยินเสียงน้องเราก็ออกมาดูเราก็ไม่เห็นน้องเห็นแต่หมา
น้องอายุเท่าไหร่คะคุณแม่
ขวบ7 เดือน
ขวบ7 เดือนนี่น้องเดินได้หรือยังเดินแข็งหรือยัง
น้องวิ่งแล้วอ่ะ
วิ่งแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าน้องจะเป็นเตี้ยๆป้อม
อ๋อคือเดินแข็งแล้วเนาะ
ใช่ใช่หาน้องแต่วันที่ 1แต่พอรู้ว่าน้องหาย
วันที่หนึ่ง น้องหายไปตั้งแต่กี่โมงคะคุณแม่
6 โมงเย็น
6 โมงเย็นแล้วก็ออกตามหาเลย
อ่า
ใช่ไหม แล้วทำไมถึงคิดว่าน้องอาจจะพลัดตกลงน้ำอะคะ
คือเราหาอ้อมบ้านไปแล้วเราไม่เจอเนี่ยคือ ถ้าน้องไม่ดิ่งลงน้ำน้องก็อาจจะเดินตามทางมาแล้วมีคนพาไป
อืมแล้ววันนี้เราออกตามหาน้องตั้งแต่กี่โมงคะคุณแม่
ก็คือวันนี้คือน้ำมันเพิ่งแห้งอ่ะคือ เราก็ เราคือก็ตั้งแต่วันแรกน้ำมันเพิ่งแห้งอ่ะมันปก2 วันที่เราหาที่แรกมันเพิ่งคลองไง แล้วน้ำเพิ่งคลองมันยืนไม่อยู่น้ำมันพัดเราก็หาได้ไม่เต็มที่
อืม ค่ะ
คือวันนี้เราขอให้เขาแห้งได้ที่สุดที่เขาจะแห้งได้ ใช่
แล้ววันนี้มีใครลงตามหากับเราบ้างคะคุณแม่
ก็มีมูลนิธิที่เขามาช่วยเราตั้งแต่วันแรกนะ
ทางครอบครัวเหรอคะ
ทำครอบครัวเขาหาก็คือวันนี้ก็คือน้ำลดเต็มที่แล้วก็ลงอย่างเงี้ยคือเขาเมื่อตอน2 วันที่แล้วว่าน้ำมันพึ่งคลองเขายืนไม่ได้เราก็ลงไม่ได้เพราะว่าขนาดเขาลงเขายังต้องมีคนดึงอ่ะ ใช่
คือน้ำมันแรงอะเนาะ
ใช่
ยายวันนี้พักหรือยัง พักหรือยังคะวันเนี้ย <laughs>
ตอนนี้ ไม่รู้จะบอกยังไงดี เหมือนมันขาดอะไรบางอย่าง ปกติเช้ามาก็ต้องได้เรามาเห็นกันเวลาเรามากลับมาจากกรุงเทพมาแล้วมาเห็นมากอดมาเล่นด้วยกัน มันก็เลยมีความรู้สึก มันไม่มีตรงนั้นมันทำให้เสียใจครับ
หลังจากนี้จะทำยังไงต่อคะจะยังหาน้องต่อไปไหม
ก็ต้องหาต่อไปหาจนเจอ อย่างน้อยก็จะได้ รู้ว่าอยู่ตรงไหนหรือว่า ยังมีชีวิตอยู่เผื่อว่ามีคนลักพาไปก็จะขอเข้ามาคืน ครับ
สมมติว่า มีคนเอาไปจริงๆ แล้วเขารู้พ่ออยากจะพูดอะไร
ก็อยากบอกว่าขอเด็กคืนและสิ่งที่ผมไปแจ้งความไว้เงี้ยจะไม่เอาเรื่องขอแค่เด็กคืนอย่างน้อยก็ว่าให้เด็ก ได้ไปเที่ยวด้วย ครับ ขอแค่เด็กคืน บางครั้งบางทีของเล่นน้องเขาจะมาวางแถวนี้เขาเล่นเสร็จ แล้ววันต่อมาจะมาเล่นใหม่
อืม คือปกติน้องก็มาวิ่งเล่นแถวนี้อยู่แล้ว
มาเล่นแถวนี้นะเช้ามา ถ้าไม่เล่นหน้าบ้านก็มาเล่นแถวนี้
แต่ก็ว่าไม่เคย หายไปไหนไกล
ครับ
มีครั้งนี้หายไป
ในครั้งนี้ที่ว่าหายไปนานที่สุด ปกติก็หายมาก็มาหาก็มาหาตรงเนี้ยก็เห็น นั่งเล่นแถวเนี้ย พรุ่งนี้กลับบ้านเราเด้อ พ่อรออยู่ มืดค่ำแล้วนะ เล่นอยู่ไหนกลับบ้านเด้อ พรุ่งนี้กลับบ้านเราเนอะ ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและเทวดาที่ อยู่ณที่นี้ ถ้าได้ยินเสียงหรือได้รู้ได้รับได้เห็น ขอได้โปรด ส่งน้องกลับมาหาพ่อด้วยเถิด แล้วพ่อจะขอการแก้บนในการบวช3 วัน 7 วันก็ได้ นี่ก็หลายวันแล้วไม่เห็นน้องสักทีเลย วันเวลามันทำให้ จิตใจเราแย่ลงมากเลยทำให้ไม่เห็นน้อง ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดรับรู้ด้วยเถิด โปรดส่งน้องกลับมา พอคิดถึงน้องนะ รักเขามาก น้องวีกลับบ้านแล้วนะ